มียาปรับสมดุลไหมคะ ร้อนวูบวาบวัยทองค่ะ
เข้าใจถูกเลยค่ะว่าการร้อนวูบวาบเหงื่อออกเยอะผิดปกติเนี่ยเกิดจากภาวะวัยทองหรือการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงของเราไม่สมดุลนั่นเอง Hot Flash หรือบางคนก็เรียกว่า Hot Flash มีอาการร้อนวูบวาบบางคนร้อนที่ใบหน้าลำคอหน้าอกบางคนมีอาการใจสั่นวิววิวรู้สึกเหมือนเป็น panic ยิ่งถ้ามีความเครียดหรือว่าอากาศร้อนมากๆอาการพวกนี้ก็จะยิ่งกำเริบขึ้นไปอีกสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็สารที่ชื่อว่าซีโรโทนินที่มาช่วยควบคุมอุณหภูมิตามปลายประสาทแล้วก็ศูนย์รับรู้ที่สมองมีการแปรปรวนจากอายุที่มากขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีแรกๆหลังหมดประจำเดือนหรือบางคนเป็นเป็นหายหายยาวนานไป เจ็ดถึงแปด ปีก็มีค่ะ
ควรกินอะไรดีคะ
อาหารที่แนะนำก็จะมีทั้งถั่วเหลืองนะคะที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนเขามีสูตรโครงสร้างการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เรามีในร่างกายอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามพวกปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาสวายก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของภาวะร้อนวูบวาบได้อีกตัวหนึ่งเลยก็คืองาดำค่ะมีไฟโตเอสโตรเจนเหมือนกันที่ชื่อว่าลิกแนนช่วยลดอาการร้อนวูบวาบได้แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ
มีอาหารเสริมที่มัดรวมทั้งหมดนี้เลยไหมคะ
มีค่ะตัวนี้เลย ดีเน่ฟลาโวพลัสเป็นสารสกัดธรรมชาติรวมหกชนิดมีทั้งสารสกัดจากถั่วเหลืองสารสกัดจากงาดำแล้วก็มีอื่นๆอีกเช่นแปะก๊วยอินูลินพรีไบโอติกรวมถึงแครนเบอร์รี่แล้วก็โสมตังกุยที่เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราๆแล้วก็คนที่มีอาการร้อนวูบวาบด้วยค่ะสูตรนี้ออยร่วมคิดค้นกับเภสัชกรทีมวิจัยและพัฒนาสูตรผ่านโรงงานมาตรฐานสากลมีทั้งเลขทะเบียนอย.แล้วก็มีเลขกอทฮาลาลพี่น้องมุสลิมทานได้สบายใจด้วยนะคะหนึ่งขวดมีสามสิบแคปซูลทานได้หนึ่งเดือนใครสนใจสามารถจิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองนี้กดดูรีวิวได้ด้วยนะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ